ค่ะ คราวนี้นะคะ สเต็ปต่อไป อันนี้เป็นการ ใครหนังตาตกนะ หมุนเบาๆ เนี่ยค่ะ จับคลึงเนื้อเนี่ย หมุนเบาๆ ระวังคอลลาเจนเข้าตานะ หมุนเบาๆที่เปลือกตา ทาบริเวณที่หัวคิ้วด้วยนะคะ ปาดมาเลยค่ะ หลังจากนั้นนะเต่ง ดึงปาดขึ้น อ่า เสร็จนะคะ ตัวนี้ดึงหนังตาตกได้นะคะ ใครที่หนังตาตกท่านี้ค่ะ ปาดขึ้นไปเลย ปาดขึ้นไป ปาดขึ้นไป ใต้ตานะคะ ปาดขึ้นมาอย่างนี้ได้ นี่ คิ้ว อันนี้ยกคิ้วขึ้นด้วยนะคะ ยกคิ้ว หนังตา ยกขึ้นไปได้เลย เฉียง สี่สิบห้า องศานะคะ เพื่อไม่ให้ผิวย่นค่ะ อ่า เสร็จแล้วค่ะ หนังตาตก ยกขึ้นไป ปาดขึ้นไป ทำไปเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่หัวคิ้วเลยดึงขึ้นไปได้ แต่เวลาทำนี่แบบอย่าทำแบบเครียดนะ ไม่งั้นเดี๋ยวแบบว่าตรงนี้มันจะเป็นรอยนะคะ ค่อยๆดึง อืม โอเคค่ะ จบแล้ว